แฟนละครโหวต top 3 ของปี 2022 มาแรงแซงทางโค้งจริงๆสำหรับละครคุณชายเพราะหลายคนต่างยกให้เป็นละครในดวงใจปี 2022 เลย ล่าสุดก็มีชาวเน็ตออกมาตั้งกระทู้ละครที่ยกให้เป็น top 3 ของปีนี้ ซึ่งเจ้าของกระทู้ได้ยกให้ละครใต้หล้าทางช่องวัน 31 เข็มซ่อนปลายทางช่อง 7 HD คุณชายทางช่องวัน 31 ในขณะที่หลายคนก็มีความคิดเห็นตรงกัน และแอบเชียร์ละครจากช่อง 3 อย่างคือเธอ เอาเป็นว่ายังไงบ้างนั้นก็ลองไปดูกัน ละครในปี 2022 เรื่องไหนที่เพื่อนยกให้เป็น top 3 ของปีนี้ ขอเริ่มจาก top 3 ของน้องเพี้ยนก่อนเลย เรื่องแรกจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ เพราะเรื่องนี้ได้สร้างกระแสตอน on air เอาไว้มากๆ นั่นก็คือละครเรื่องใต้หล้าที่ได้นักแสดงคุณภาพอย่างต่อธนภพ เบนเรวิยานันท์ เพลงขวัญณตยา และไบรท์นรพัฒน์ที่มาประชันฝีมือและถ่ายทอดความรู้สึกความเจ็บปวดของตัวละครออกมาได้ดีมากๆเลย ยิ่งซีนพี่น้องซีนครอบครัวซีนมิตรภาพ ก็ยิ่งเป็นซีนที่แสนประทับใจทำเอาคนดูอย่างเรายิ้มตาม แต่พอเจอฉากดราม่าน้ำตามันก็ไหลไม่หยุดเลย มาต่อกันที่อีกเรื่องที่คนดูเอาใจช่วยกันมากๆ กับเรื่องเข็มซ่อนปลาย เรื่องราวความรักที่แสนเจ็บปวดของคนทั้ง 4 คน บอกเลยว่าดูเรื่องนี้ไม่รู้เลยจะทีมใครดี ต้นเรื่องอยู่ทีมเยาวยอด พอมากลางเรื่องดันอยู่ทีมเฉิดซะงั้น แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ทีมใคร เราก็ได้เห็นความเจ็บปวดจากทุกๆคนอยู่ดี แต่หากพูดถึงฉากที่ประทับใจก็คงไม่พ้น ฉากเข้าเรือนจำของเยาวยอดโอ้ย ฉากนั้นทำเอาคนดูน้ำตาแตกกันเป็นตามๆกัน และเรื่องสุดท้ายน้องเพี้ยนขอยกให้กับเรื่องคุณชายละครที่สะท้อนสังคมครอบครัวได้เป็นอย่างดี แถมเรื่องนี้ยังมีหลากหลายซีนอารมณ์ให้เราได้ติดตาม ที่สำคัญเราคงต้องไปลุ้นและให้กำลังใจกับเรื่องราวความรักของเทียนจิว ความรักต้องห้าม ที่ใครตกหลงไปในความสัมพันธ์นี้ก็มีแต่ความเจ็บปวด อย่าลืมไปลุ้นกันนะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย เป็นแฟนช่อง 7 นะครับ แต่ถ้าให้เลือก 3 ชื่อจาก 3 ช่อง ช่อง 3 คือเธอ ช่อง 7 เข็มซ่อนปลาย ช่องวันคุณชาย เข็มซ่อนปลายใต้หล้า เข็มซ่อนปลายคุณชายปีนี้ดูแบบเต็มๆ 2 เรื่องแค่นี้ คุณชายเท่านั้นดูอยู่เรื่องเดียว เรียกได้ว่าปีนี้ละครจากช่องวันมาแรงมาก และถูกยกให้เป็นละครในดวงใจถึง 2 เรื่องด้วยกัน ในขณะที่ช่อง 3 ช่อง 7 ก็เบียดกันมาติดๆ